สนับสนุนโดยสีมาครีม Lotus Impression
เอา เจ้าเอาบัว
โอ้ย ใจเย็นๆนะลูกเอ้ยพ่อรับรองนะว่าวันนี้เองมีผัวแน่ เพราะว่าพ่อนัดกับเพื่อนพ่อมีลูกชายนัดมาดูตัวกันวันนี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนอย่าวู่วาม
เฮ้ยเพื่อน love หน่อย
โอ้ my friend
ไอ้เหี้ย โอเค นี่ไงคินว่าที่เจ้าสาวของเอง อะไรอ่ะ
คนเนี้ยเหรอว่าที่เจ้าสาวผม ปัญญาอ่อนเงี้ยนะผมไม่แต่งหรอก
เฮ้ยจะกระซิบกระซาบทำไมอ่ะ ลูกสาวฉันเนี่ยนอกจากปัญญาอ่อนนะหูมันยังหนวกด้วย
เฮ้ยหูหนวกนอกจากปัญญาอ่อนแล้วหูหนวกด้วย คุยอย่างนี้ผมไม่แต่งพ่อไปดู
โอ้ยคินไม่ได้นี่เพื่อนพ่อใช่ไหม คุยกันไปแล้วไม่ได้ไม่ได้
ผมไม่แต่ง
เองต้องแต่ง
แต่ง
ไอ้คินเดี๋ยว
เอ้ยเอ็งจะไปไหนอ่ะ
จะตามลูกไปไง
โอ้ตามไปทำไม
มันไม่
ลูกชายไม่ยอมแต่งใช่ไหมล่ะ เอ็งก็แต่งแทนสิ
จะฮะ
ก็เมียเอ็งตายไปแล้วนี่จะอยู่เดียวดายทำไมแต่งกับลูกสาวข้าคุ้มเลย 2 in 1 ทั้งปัญญาอ่อนทั้งหูหนวก
บ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้ว
ไม่ได้บ้ามันปัญญาอ่อนเอานั่งนั่งนั่งสบู่เข้าไม้เข้ามือเลย
อุ้ย ไอ้คิน ไอ้คินกลับมา
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
จะบ้าแล้วไอ้คิน
จะไปไหนแล้วนั่งสิโอ้โห ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
สนับสนุนโดย น้ำผลไม้อมิตา กาแฟคอฟฟี่โกล ยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว
แห้งสักที โอ้ยกว่าจะยุบกว่าจะแห้ง โอ้ยเล่นเอา2-3 เดือน มายังไงเนี่ยทะลักทลายไปหมดเนี่ยอย่างที่สุภาษิตเขาบอกเอาไว้นะน้ำมาขนของขึ้นที่สูง น้ำลดก็ขนของเอาไว้ที่เก่า ตายหมดต้นมงต้นไม้เละเทะไปหมด เอ้ย นี่ชบาเอาเก้าอี้มานั่งข้างล่างสักตัวดิไม่ได้ลงมานั่งหลายเดือนละ หยิบเก้าอี้มาตัวดิ
จีบทำไมอะฮะเดี๋ยวน้ำก็มาอีกอะ
เดี๋ยวมันมาอีกก็ค่อยขนไปที่สูงอะมาแล้ว
เหรอ อ๋อเดี๋ยวมาอีกก็ค่อยขนขึ้นที่สูงเหรอแล้วใครขนล่ะฮะก็ฉันเนี่ยฮะมีหมาสักตัวมาช่วยบ้างไหม
อย่าลืมสิขึ้นฉันเป็นผู้ใหญ่ฉันเป็นผู้ใหญ่ให้เกียรติฉันหน่อยฮะ
เหรอเป็นผู้ใหญ่ให้พูดไหมผู้ใหญ่จริงเปล่าให้พูดไหม
นี่ จะพูดเสียงดังทำไมเนี่ยตำแหน่งฉันนี่คือผู้ใหญ่ไอ้อย่างอื่นก็ว่ากันไป
อ๋อ ให้พูดไหมให้บอกลูกบ้านไหมฮะ
โอ้ย
ไม่ต้องเลยนะไม่ต้องเอาเก้าอี้ไปเลยนะไม่ยกให้หรอก
เออไม่ยกก็ไม่ยกสิเฮ้ยประจานจะเสียหายหมดฉันยกเองก็ได้ไอ้แค่เก้าอี้ตัวเดียวแค่เนี้ยจะเป็นอะไรวะ ยกให้ผัวนั่งแค่เนี้ยทำบนปะถอย ให้มันรู้กันไปสิวะไอ้แค่เก้าอี้ตัวเดียวทำไมจะนั่งไง โอ้โห หลังเสียหมดแล้วนี่แกแกล้งฉันใช่ไหมเนี่ยนางชบา
เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาทำตัวติดดินไม่ได้หรือไงโอ้โหตัวดินนั่งกับพื้นดินก็ไม่ได้อย่าให้ฉันพูดนะฮะอย่าให้ลื้อฟื้นนะเว้ยฮะเมื่อก่อนเนี่ยทำไมฮะฉันตามแกไปเนี่ยฮะไอ้ร้านคาราโอเกะจำได้ไหมฮะแกไปติดไอ้เด็กเสิร์ฟเนี่ยนะโอ้โหโนเนียกันนี่บนพื้นดินเลยฮะทำไมอย่างนั้นยังได้เลยฮะแหมที่อยู่นี่ทำไมเก้าอี้ฮะ
นี่ พูดเบาๆได้ไหมฮะเดี๋ยวลูกเต้ามาได้ยินแล้วทำยังไงทำไมชอบเอาเรื่องนี้มาลื้อฟื้นเรื่องมันตั้งเก็บกี่ปีมาแล้วเนี่ยฮะ
กี่ปีอะไรเนี่ยเพิ่งมึงทำยกเมื่อที่แล้วนี่เองนะทำไมฮะโถ่ โถ่อย่าให้พูดนะเว้ยฮะทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่อยากมีเรื่องกันเรื่องอะไรวะ
เออทำไมไม่
หนูฟังมาตั้งนานแล้วนะพ่อกับแม่จะเลิกกันได้ทุกวี่ทุกวันน่ารำคาญน่าเบื่อพ่อกับแม่ไม่เบื่อกันบ้างหรืออย่างไรนี่
นี่ถ้ากูเบื่อฮะจะมาทะเลาะกันทำไมฮะก็เนี่ยเพราะว่ามันไม่เบื่อไงถึงทะเลาะกันมาทุกวันเนี่ยเออ
ฉันสิน่าจะสงสัยมากกว่า
ทำไม
แหม คำหนึ่งก็มีกิ๊กสองคำก็มีเมียน้อยเป็นเด็กเสิร์ฟ และทีแกล่ะฮะ
ทำไม
แกกล้าพูดไหมว่านางกอบนั่นมันเป็นลูกฉันฮะกล้าพูดไหม
ทำไมอ่ะ
พ่อทำไมพ่อพูดแบบนี้กับฉันล่ะ
ทำไมจะพูดไม่ได้ฮะแม่แกก็คนภาคกลางพ่อก็คนภาคกลางลูกออกมาพูดทองแดงเฉยเลยฮะ แล้วจะให้พ่อคิดยังไง
พ่อพูดแบบเนี้ยหนูเสียใจมากเลยพ่อรู้ไหมต่อไปเนี่ย กอบอะอย่าพูดกลางให้ชัด
หัดพูดกลางให้ชัดตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยนะเชื่อไหมฉันกวาดทองแดงที่แกทำล่วงไว้เนี่ยนะขายได้สร้างบ้านได้หลังนึงเลยรู้ไหมเนี่ยฮะ ไหนแกลองพูดคำนี้ฉันฟังดิ
อะไรอะ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย พูดดิ
ยายกินลำไยน้ำลายยายเลยย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำยายยายใหญ่ย้อย
จะไปย้อยอะไรฮะ ดูสิหน้ามันเนี่ยขับรถไปวันนั้นน่ะเกือบจะมีเรื่องทิ้งแล้วพอขับรถไป
อย่างนี้ก็ได้
พอเปิดหน้าต่างลงมานะไอ้รถข้างๆมันตัดหน้าแล้วก็ขวางฉันหาว่าฉันน่ะไปยกเท้าให้มัน อีนางนี่ก็โผล่หน้าต่างออกไป
แล้วก็จะโผล่หน้าไปทำไมอ่ะ
ก็หนูก็อยากรับลมอ่ะ
รับลมไหนอ่ะ
จ้า
อ้าว
จ้าพ่อ
กลับมาแล้วเหรอว่าไงลูก ลูกกลับมาแล้ว นี่
จ๋า
เอ็งสอบเสร็จแล้วเหรอ
ใช่จ้ะแม่
ลูกสอบเป็นไงบ้างลูก
โอ้ยสอบครั้งนี้นะแก้วได้เลขตัวเดียวด้วย
ได้เลขตัวเดียวได้ที่เท่าไหร่
44จ้า
44เด็กนักเรียนทั้งห้องมีกี่คนวะ
45 คนจ้ะ
แล้วมันจะเลขตัวเดียวยังไงวะ
อ้าวก็เลข4ตัวเดียวไง
เดี๋ยวก็เขกบาลเลย
ล้อเล่นนะแม่
เอาไงเอาไงตกลงว่าสอบได้ยังไง
อ๋อก็มหาลัยเขาคิดเป็นเกรดใช่ไหมจ๊ะแก้วได้ A ทุกวิชาเลย
ได้เอทุกวิชาเลยเหรอลูกโอ้โห พ่อได้ปลื้มใจจริงๆเลยที่มีลูกสาวเก่งแบบนี้นี่พ่อคิดไม่ผิดเลยนะที่ส่งแก้วไปเรียนที่กรุงเทพอ่ะนะดีนะที่พ่อไม่ส่ง คนผิดไป แหมน่าชื่นใจไม้พ่อกอดเลยลูกมาเร็ว อะไร เสนอหน้าเข้ามาไม่รู้เนื้อรู้ตัวเดี๋ยวคางก็มาแทงหน้ากูเขาหรอก
สองคนนี้ใครอ่ะ หัวเองเหรอ
โอ๊ยแม่
มาพอดีเลยครับ บ้านกันแล้วเหรอลูก
ครับ เฮ้ยไม่ใช่นี่เพื่อนแก้วเองจ้านี่
เพื่อนแน่นะ
เพื่อนแน่
ชื่ออะไรกันบ้างลูกใครมีใครบ้าง
ผมชื่อบอลครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับแม่
พี่นัทครับสวัสดีครับเห็นแก้วบอกว่าโรงเรียนแถวบ้านแก้วน้ำท่วมอะครับผมก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆที่ชมรมอะครับมาช่วยกันซ่อมแซมโรงเรียน คุณลุงเฮ้ยไม่ใช่สิคุณพี่พอจะรู้จักกับเจ้าของโรงเรียนไหมครับ
โห ไม่ต้องห่วงหรอกนะพี่รู้จักคนแถวนี้ทั่วไปหมดเลย
แหมพี่พ่อละเซ่แหมนี่เวลาแกพูดแทนตัวเองกับมันเนี่ยพี่งั้นพี่เองไม่กระดากปากมั้งไงวะ
จะไปกระดากทำไมอะฮะหลักฐานมันฟ้องอยู่นี่ไง เด็กมันคิดยังไงมันก็พูดอย่างนั้นนี่พ่อน่ะรู้จักหมดแล้วยันผอ.โรงเรียนน่ะดีแล้วล่ะที่มีความคิดแบบนี้เป็นนักศึกษานะสมัยนี้มันต้องทำประโยชน์ให้กับสังคมมั่งดีๆเดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจะไปคุยให้
ครับใช่แล้วครับตอนกรุงเทพน้ำท่วมนะผมเนี่ยไปช่วยเขาตักทรายอยู่3 วัน 3 คืนถามว่ากรุงเทพน้ำท่วมไหม
แล้วท่วมไหม
ท่วม แต่สิ่งที่ได้มานะนี่
อะไร
อะไรวะ
ผมได้กล้าม
ไหนกล้าม
นี่ไงกล้าม
นี่ฉันมองกันตั้งนานแล้วนะมีแต่กล้ามล้วนๆเลยนะเนี่ยฮะ
เฮ้ยแก้ว
นี่เองไปลุยน้ำมาด้วยเหรอสิท่า
รู้ได้ไง
นี่ไงขี้ตะไคร่ขึ้นมา
เฮ้ย
ออกไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกไป
อะไรกันไอ้สอนเออาร์วายอะไรบ้านข้าววะ
ผู้ใหญ่บกพร่องต่อหน้าที่ผู้ใหญ่ต้องออกไป
ออกไปออกไปไป
ออกไป
ไอหมาจะเกิดแย่งหมามาเกิด
ใช่อีก7 วันมึงต้องตาย
คนอย่างมึงไม่ควรจะเกิด
อะไร นี่ฉันให้มาขับไล่ไอ้ผู้ใหญ่แล้วมาหันหน้าใส่ฉันทำไมเนี่ย
เอาก็ฉันด่าให้พี่ฟังว่าพี่น่ะพอใจหรือเปล่า
ออกไปซะก่อนที่พวกเราจะขับไล่
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดย รองเท้าแกมโบสไปเดอร์เท่ติดหนึบ
ออกไปซะก่อนที่พวกเราจะขับไล่
นำสินำพวกเราไป
น้องๆขอเสียงดังๆหน่อย น้องสบายดีไหม
สบายดี
มีความสุขกันทุกคนไหม
มีความสุขมาก
โตโน่รักทุกคนครับ
นี่แกอยากจะเป็นผู้ใหญ่แทนฉันมากเหรอถึงต้องมาเลื่อยขาเก้าอี้แล้วก็พาลูกบ้านมาขับไล่ฉันเนี่ยฮะ
เฮ้ยไม่ได้มาขับไล่อย่างเดียวนะเมื่อกี้ขับรถกันมาด้วย
ขับรถเพื่อจะมาขับไล่ไง
ใช่และที่ฉันมานี่ไม่ได้มีใครยุยงไม่ได้มีใครส่งเสริมและที่สอนก็ไม่ได้ยุพวกฉันให้พวกฉันมาฉันน่ะมาเอง
ได้
เพราะว่าผู้ใหญ่เคยรับปากกับพวกชาวบ้านไว้
ใช่
บอกว่าผู้ใหญ่น่ะจะไปเอาเครื่องสูบน้ำแล้วก็ไปเอาน้ำออกจากนาของฉันตอนนี้อย่าว่าแต่เครื่องสูบน้ำเลย รถดูดซ่วมยังไม่ผ่านบ้านฉันเลย
โอ้ยถึงเอ้ยเองจะรีบร้อนไปไหนก็ทางกรุงเทพน้ำเขายังท่วมอยู่ฮะเอ็นเห็นอกเห็นใจเขาบ้างไหมรออีกสักหน่อยไม่ได้หรือไงข้าก็ส่งเรื่องไปแล้ว
ผู้ใหญ่โกหกฉันโทรไปถามนายกปูมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยสอนเฮ้ย
พูดอะไรอ่ะคิดหน่อยนะ
นายก ปูระชัย เป็นนายกเทศบาลบ้านเราเนี่ยเหรอเว้ย ฉันโทรไปถามเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยไม่เคยมีเรื่องอะไรไปเสนอทางราชการเลย
ใช่
บกพร่องต่อหน้าที่ปล่อยให้ลูกบ้านอดอดอยากอยากเดือดร้อนเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาตัวเองโดยการลาออกไปซะ
ลาออก
ลาไปเลยลาออกออกไป
เดี๋ยวถ้าเกิดเขาลาออกแล้วใครจะมาเป็นผู้ใหญ่แทนเราวะ
ก็โตโน่นี่ไงครับ
โอ้ยไอ้สอนแกอยากจะมาเป็นผู้ใหญ่แทนโธ่แกเป็นก็เป็นได้ไม่เท่าไหร่แล้วพวกแกเป็นมะเร็งอีกไม่นานแกก็ตายแล้วอ่ะ
ใช่แล้วตอนนี้ฉันกำลังทำอีโนอยู่
อีโม
จะบ้าแล้วใครเป็นมะเร็ง
เน่ใจเย็นๆมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันฮะเอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันนี่นะจะรีบไปที่อำเภอ แล้วก็ไปบอกท่านนายอำเภอเขาแล้วก็ทำเรื่องขอเครื่องสูบน้ำเอามาให้กับพวกแกโอเคไหม
มันยังไม่โอเค เพราะว่าฉันต้องการเครื่องสูบน้ำภายในวันนี้พรุ่งนี้ฉันขอยื่น คอมฟอร์ต
คำขาด ยื่นคอมฟอร์ตให้มันฉี่ใส่ยังไงทุเรศ
ฉันขอยื่นคำขาดกับผู้ใหญ่ถ้าพรุ่งนี้ฉันยังไม่ได้เครื่องสูบน้ำไปสูบน้ำออกจากนาฉันฉันจะทำเรื่องร้องเรียนไปถึงผู้ว่า บอกกันไปผู้ว่าอะไร
คงจะต้องได้คุยกับสุขุมแล้วล่ะ
เอาอีกแล้ว สุขุมไหน
ไหน
สุขุมวิทเนี่ย
ใจเย็น
ๆอะไร
เขาต้องการเครื่องสูบน้ำ
อีก 2 วันได้ไหม
2 วัน
รออีก2 วันได้ไหม
ที่ดินของฉันต้อง7-8 หุนน่ะท่วมอยู่ตอนนี้
ขุนน่ะมันน็อต7-8 ไร่
ของแกเท่าไหร่
ของแกเท่าไหร่
7 ไร่
7 ไร่และไอ้ถึกกับสายใจเมียแก
อ๋อท่านสองคนที่ทั้งหมดรวมกัน3 งาน
โธ่3 งาน 3 ไร่
เรา3 ไร่
ฉันก็พอจะมีเครื่องสูบพญานาคอยู่ 3-4 ตัว
โอ้โหนี่ทางราชการให้มาแล้วมันซ้อนไปเนี่ย
ไม่ได้ซ่อนไม่ได้ซ่อนเอาแบ่งๆไปใช้กันก่อนแม่ชบาไปเอาหัวสูบพญานาคให้เขาก็ได้ปะ
โอ้โห
เอาให้เขาไปก่อน
ไปช่วยขนไป
ไม่ต้องแม่เขายกไหว
เฮ้ยเครื่องสูบพญานาคนะ
เออเดี๋ยวให้เขายกมา
ของดีนะ
เอาแจกกันไปคนละอันหัวพญานาค
พญานาค
เอาไปจัดการช่วยกันสูบ
อย่างงี้ต้องทำงี้มันจะเป็นหัวพญานาค งองี้นิดนึงมันจะเป็นหัวพญานาค
เอาไว้ดูดน้ำเหรอ
ได้ดูดนั่นแหละมะพร้าวอ่อนอีบ้า ไม่บ้าตามผู้ใหญ่มันนี่มันอะไรกันเนี่ยเห็นพวกฉันเป็นเด็กกันหรือไง
ทำไมล่ะ
พญานาคตรงไหน
ก็แกรีบร้อนกันไม่ใช่เหรอถ้ารอไม่ได้ก็เอาเครื่องนี้ไปก่อน
นี่
ฉันเคยเบี้ยวพวกแกไหม
เคย
เอาอย่างนี้ไม่ต้องเถียงกันสรุปไปเลยว่าถ้าพรุ่งนี้ เที่ยงฉันยังไม่ได้เครื่องสูบน้ำฉันจะรอจนถึง4 ทุ่ม
ไวบ้าบอยมึงเนี่ยมึงก็บอกมึงรอก็บอก
เอางี้ผู้ใหญ่ไอ้เครื่องสูบน้ำอันนี้มันช่วยอะไรเราไม่ได้มากหรอกวันนี้ผู้ใหญ่ว่างไหม
ว่าง
เอาจมูกไปดูดน้ำออกเลย
จมูกฉันนะว่าอย่าลวนลามนะอย่าลามปามอย่าลามปามฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นแกนะนางสายใจ
ใช่
ไปเลยแกไอ้สอนไอ้ถึกสายใจกลับไปได้แล้ว
ถ้าผู้ใหญ่พูดอย่างนี้แล้วก็พวกเรา ออกไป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 
ไม่ได้นะว่าอะไรเนี่ยเขารับปากแล้วแกจะมาไล่ผู้ใหญ่ได้ไงอะเขารับปากแล้วว่า
โตที่บอกออกไปนี่คือให้พวกฉันเนี่ยออกมาจากบ้านผู้ใหญ่
ไล่ตัวเองจ้า
ไล่ตัวเอง
ตามสัญญาด้วยนะ
เอาพวกเราออกไปออกไปขอเสียงขอเสียง
นางแก้วมาเหนื่อยๆพาเพื่อนๆแกไปอาบน้ำแล้วก็ออกมาช่วยกันจัดข้าวจัดของเลี้ยงกันให้ดีนี่น้ำเพิ่งยุบไปไปทำกับข้าวเลี้ยงแขกเขาไป
ร้อน โอ้ย เหนียวตัวไปหมด
น้ำมันตะเกียงก็จะหมดอีกแล้วแล้วมันจะอยู่ยังไงนะฮะมืดตื้อๆขนาดนี้
นี่สิอึดอัดได้เนี่ยพี่เถิก
แล้วก็อยู่ข้างถนนแต่ไม่เป็นไรถึงแม้มันมืดนะเดี๋ยวสักพักพอรถวิ่งมาบ้านเราก็สว่างนะเธอ
โอ้ เอาสว่างจากไฟหน้ารถเงี้ยเหรอ
อ้าวก็ใช่ไง
ฉันถามจริงเหอะเรามาอยู่ในข้างถนนเนี่ย นานเท่าไหร่ละ
ก็เดือนกว่าแล้วเนี่ยตั้งแต่น้ำท่วมมาเนี่ย
มาอยู่ตรงข้างถนนเนี่ย เดือนกว่าแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ที่มันโจ่งแจ้งขนาดนี้ฉันกับพี่ไม่ได้ featuring กันเลยนะ
โอ้โห เอ็งจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะฮะก็บ้านเรามาอยู่ข้างในตอนนี้น้ำมันท่วมมันเข้าไม่ได้
ก็รู้แล้วรู้แล้วฉันไม่อึดอัดฉันเป็นผู้หญิงนะพี่ นี่แล้ว ฉันอยาก featuring บ้างอ่ะแล้ววันก่อนนะพี่จำได้เปล่าที่พี่
ทำไมอ่ะ
สะกิดฉันอ่ะ แต่เองแต่เอง
อ้าวแต่ก็เองนั่นแหละเองไม่ยอมเองนี่หว่า
จะยอมได้ยังไงล่ะพอพี่สะกิดแต่เองแต่เองฉันกำลังจะเริ่มสตาร์ทเท่านั้นแหละรถเมย์วิ่งผ่าน
โอ้โห เอ้า แล้วรถเมล์เขาวิ่งผ่านนะมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราแล้ว
อ้าวไอ้วิ่งผ่านเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดวันไหนมันลุกขึ้นมามันจอดดูล่ะแล้วมันเอาโทรศัพท์เนี่ยมันถ่ายคลิปเราแล้วไปลง YouTube
อ้าว
แล้วถ้าเกิดว่าคนเข้ามาดูใน YouTube คลิปเราดังขึ้นมาเราไม่โดนเชิญไปออกรายการตีสอกอะพี่
ตี 10เอาทำไมเราก็ได้โชว์ชาวบ้านเขาไง
อายเขาไม่เอาหรอก
นี่เองจะไปคิดมากถึงแม้เราจะน้ำท่วมเราจะอยู่อย่างเงี้ยแต่ก็หน่วยราชการพวกดาราพวกช่องนู้นช่องนี้ก็มาช่วยเองจำไม่ได้แล้วเมื่อวานไงตอนเช้าไงช่อง3นะเขาก็เอาถุงยังชีพมาเข้ามาช่วยเราพอตอนบ่ายหน่วยราชการก็เอาถุงยังชีพเข้ามาช่วยเราตอนเย็นเองจำได้ไหมเข้ามาอีกแล้ว
เอาถุงยังชีพมา
งูเหลือม ก็อย่างน้อยเราก็ยังมีงูเหลือมกินไง
ได้เถอะ
อ้าว
เป็นไงอ่ะ
เอามาทำไมล่ะพี่สอน
อ้าวฉันก็จะมาดูแลแกฉันนี่ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่นะเว้ย
รู้แล้ว
ฉันเตรียมมาแล้วเขาส่งมาให้
อ๋อเครื่องสูบน้ำ
ถุงยางยังชีพ
โอ้ ถุงยางเอามาทำไมล่ะ
อ้าวเพียเป่าเป็นลูกโป่งลอยน้ำได้นะเว้ย
โอ้ไม่ต้องละตอนนี้ฉันอยู่ข้างถนนแล้วไม่ท่วมแล้ว
นี่ฉันบอกกันแล้วไง ไอ้ผู้ใหญ่ชัยเป็นไงรับปากเรากี่วันป่านนี้ได้หรือยังฮะถึงจะได้เครื่องสูบน้ำก็จริงอ่ะสูบน้ำออกจากนาแกนาแกก็เสียหายอย่างอยู่ดีนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วฉันเชื่อแก แกเชื่อฉันไปด้วยกัน
ไปทำไม
ขับไล่ให้มันออกจากหมู่บ้านเราไปให้มันออกแล้วฉันเป็นผู้ใหญ่แทน
พอแล้ว ฉันฟังแกพูดมานะตั้งแต่แกพาฉันไปบ้านผู้ใหญ่ชัยแล้วนะแกนะดูท่าทางแล้วแกไม่ได้อยากจะช่วยฉันสองคนผัวเมียแกนะต้องการจะ หักขาเก้าอี้เขาอยากจะเป็นผู้ใหญ่เองใช่ไหมถ้าอยากจะทำอย่างนี้แกไปทำคนเดียวเลยไม่ต้องมาเกี่ยวกับฉันสองคน
ใช่ เวลาคนเดียวเลยฉันสองคนแล้วไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะ
แกเห็นฉันเป็นคนไงวะ
อ้าวเห็นแกเป็นคนอย่างนี้แหละ
แกคิดถูกแล้วเว้ย
อ้าว โอ้เรียกแกไปทำคนเดียวเถอะไม่เกี่ยวกับฉันแล้วกัน
ผู้ใหญ่กันจะ
อ้าว
นี่ไงมาแล้วนี่ไง
ผู้ใหญ่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ดีวันดี
เป็นยังไงเลือกเครื่องสูบน้ำมายังฉันจะได้ไปขนกันมาเลย